สุนค่ะวันในเขา,ายิงเหินคำแรงติมาหลาดแนปันเกี่ยวโดวยลองป้ายว่นปันแห้งเจอตูเจ้าเก่าในข้าอ เนื้อกาอันเขาเลยกว่าอ่านว่าตั้งนําตั้งไยนั่นในอันเขาเลยเจอตี่ดีด๋ไมีอยู่หาคอในคะ่ะติมาลัดแนะ่ปีน้องเขาเขเลยยินถ่อมกันในค่ะเนาะขอทนหนึ่งคะ่ะขอทนหนึ่งที่แน่แน่ลัดไว้ว่าอย่าปีถังเล็กตูเจ้าเก่าในค่ะวะแป๊กสมว่ากุญลุมฟ้าในตั้งสิ่งถังเล็กเข้าในซีต้าก็ ตูเฮ้าอย่าปีถังเล็กขึ้นตูเฮ้าเนี่ยค่ะเนาะก็เบอร์สังลานเปินถังเล็กเข้านั่นเข้าอัมอึบเข้าค่ะกุ้ยกาวาปอเข้าถังเล็กขึ้นตูเฮ้าขึ้นเมื่อเลยเนี่ยก็เข้าตีจังอึบเข้าเนี่ยคะ่ะอ๋กอก็สังลานหเพราะว่าเข้าถังเล็กตูเฮ้าเย้าเนี่ยเข้าตีอามีลองมันเจอเนื้อตูเฮ้าค่ะอีสังก็เย้าเข้าตีวุ่นว่า เกาอำเฮ็ดไรโยเกาอำเปนไรโยเกาอำยำเฮ็ดนั نا, mercy, ่นน่ะเนาะบ่เกาเฮ็ดเจ้าจ่องเกาสําเร็จเฮ็ดไรเขียมแลบลิงามหือแหนป้ายว่นซะไดมันดีเป็นป้ายว่นอันอำมันเจ้าตู้เจ้าเก่ายะก่มันเมินนังทางเล็กโตเจ้าเก่าแนค่ะอ๋อพรานั้นแหนติเอามือนกว่าเฮาโลวนว่าอีงเซว่าอย่าผึกหือกลโลไลจามเฮ็ดตวยยกเฮ็ดให้มันดีที่สุดค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดตวยปอกที่1 อําไปเปลี่ยนมาในกอปอกทนสองทนสามทนสี่เฮ็ดจ้ามตุ้ยค่ะปอกในอําไปเปลี่ยนปอกตีมาตีจังเปลีนปีในอําไปหมอในก็ปีตีมาต้องมีแทงในค่ะเนาะอย่าไปปัน้นทัดเจอตกในค่ะโดยเลยคัดแห้งเสิรจเจอเฮ็ดจ้ามตุ้ยในค่ะเนะ้ออ่นในเป็นขอทนหนึ่งในค่ะเดีวก็ขอทนสอง เข้าอําตับโหลเลยกัดแขนกูลองกูเปิงไหนค่ะวะกวุ้ยกาว่าเข้าโหลเลยเสิร์เจอสิแลกัดแขนเนื่องนาการอันเท่าเฮ็ดอยู่กูเมื่อกูวันไหนคะเนาะ กอบสังเลยว่าเจ้นันหลานมังก็ก่อตีหันเปินต่างก็เฮ็ดนั่นน่ะเนาะเปิลตางก็ด้ปีมากัดแขนเนาะเปินปีหมอเฮ็ดเนาะไนก่อคอยเปินในก็มันอ่ามีตีบองสังมายอนเปิลอิงเนื้ออันเงาลายตื่อตางข้าวยามอ่าปันนั่นขนาดเนาะยอนนั้นแลเขาก็เลยเฮ็ดการอันเข้าเฮ็ดในอยู่กวนว่านเหเขาก็ลรหันเปินต่างเนื้อเลี้ยงมาเปินเฮ็ดนั้นเปินเฮ็ดในอะไรก็เปินกัดอะไรก็เปินแขนเข้าเคยหมอเข้าเคยเฮ็ดในเป็นตั้งคอยอยู่หลายๆสิแลเขาอ่ามี ตั้งกว่าเฮ็ดเฮาอมิข้าวย่ำแต่ดีกว่าเฮ็ดมันขนาดเนาะกบมนันแล่เฮาก็อย่าเบียกว่าเคยกัดแขนเหมือนเปิรนกวนอันค่ะเขาหลุเลยกัดแขนเนื้อนาการอันเขาเฮ็ดอยู่ยามเดี๋ยวในกล้วยในค่ะเนาะก็นานนึงก็ปิงปอหันจะเอค่ะเหมือนจะหนังก้นอันกัดแขนภายก่อสร้างในก็เขาดิแขนภายก่อสร้างค่ะอ๋อก้นอันกัดแขน ภายกะภายคล้ายภายอุบภายลาดในก็เขาก็ดีกัดแขนอยู่ห้างเขาเนี่ยนะเนาะเหมือนเจ้าหนังเจ้าให้เจ้าหน้าในเปิ้นก็ตอตีกัดแขนอยู่ห้างเปินเน้นในมันอองเผอออกลอกเผอองลองมันสิแลแต่ไม่ลองกัดแขน กันห้างเผอห้างมั่นอยู่นะค่ะก้นก่อเหลวตีเธอเขียนแบตกูป้ายๆได้ก็มันก็ขยับไว้นะคะเนาะมีแดิมีอยู่ก็มันติเป็นกำอี๋นะคะอ๋อกดนั้นแหละพอเขากัดเขียนเนินอากาศอันเท่าเฮ็ดอยู่ย่ำเหลวในก็ปิ้งป้อหันเจียวเนีค่ะเนาะเยากำเนิดคอทนสามเฮาไหวปัญหาปี้ยสนาตั้งคองคำอันเฮ่าขบยานั่นเหมือนเสื่อหนังเม็ดทรายเนี่ยค่ะว่าพี่น้องเขาได้ียมพันผองทรายอยู่ค่ะเนาะทรายอันว่าเนี่ยมันตีผองเล็กๆอ่อน แล้วแล้วอ่อนິี่ๆอ่อนสิแลมีตีหิมผังนํานั่นค่ะเนาะก็ปัญหาปยัນนาอันว่าในเพราะว่าเฮาคาเกิดเป็นก้นมาหนึ่งก่อเหย่าไหนจิ้มเล็กเหยาหนุม่า3บาน7แสนจิ้มใจจิ้มยิ่งในก็ตอนนี้ັัญหาปยัสนาลองคองคําลองอันอินมยู่น่ะนั เม็ดทรายคะ่ะมันเป็นร่องเล็กๆอ่อนก้อยเป็กสมามันมีน้ำก่อนเป็นสังมันเป็นเม็ดเล็กๆ,ๆอ่อนก้อยมันอ่ำดีโกโตันเลยแล้วก็อ่ำคามไรอ่ำป่นไรอันว่านันอ่ำมีเนี่ยค่ะเนาะเขาหรือในอ่ำไหว้เจอแก่นแข็งเจ้านั้นสิแรว้วน ไวยสตีอ้วนดีลีเห้หาลอกลายแกลิดแก,แกไขมันกว่าร้อยๆในวันหนึ่งก็เข้าตื้นตีอ่องปีปัญหาเปียสานาลองข้องคำเจื้นอะไรอยู่ในคะ่ะอ้อเยาก็เทียงคอหนึ่งสำรัดไวายวะก็วไา,า,ายหลัง ฝาฝนลงตกมาเยาวนั่นไหนนาผพานาำเมืองในตีจึงปางสาหฮังลีในเขา,าอ่ะเพราะอัุมณีก็จำออกกัเต้ยค่ะเลยนะเพราะวัยสีฝนลงตกลงมาหาย,ยาหาลงเยี้ยนั่นต้องฟ้าในตีหางลีหนาในเขาเนาะ,นะก็จำกัดด้วยค่ะก็ตอ,อนเมื่อหนังนั้นมันเป็นตอนสอนปุญดาเข้าเขาว่าวันเมื่อนในเขาทบหญ้าตั้งหยาบผึดอันดีอําจาราี้เพลตั้งหยาบผึดอันดีเขาวานว่าเขามป้วนายโยโยโยในเอยู่ในเสีตาก็เขาไว้สอนเมื่อนหนังอันฝนลงนั่นค่ะ เพราะว่าว่หลังฝนลงตกกว่าเย้าสิแล้วเข้าป้นคาเข้าย่านั่นกว่าเย้าไหนเข้าตีหอบทบญ้าต้องฝ้าอันหางดีและอันจึงปางเสแอลงนั่นค่ะนะเนาะตีเป็นเึ้งหนังนั้นในขาอออตอนหนังนั้นคะ่ะกลางวันในก็ มีวันตก,กว่าในเซตาม,มันก็ต่อมีวันออกมากขึ้นในค่ะเนาะวันเมือในสูเซงกว่าสิแล้วเข้าอําไบตันเกรดเลยลปัญหาพยาสนาอนันก็มือผูกอันวันนั้นยังตึกมีเทียงค่ะอย่าปีเจอเล็กอย่าปีเจอตก๊กหรือเลยปันแห้งตูเจ้าเก่าในค่ะเนาะคัดเจอปนคํามันกว่าเฮรไลในคะ่ะและขอลืมสุดแต่ก็ราดไว,ว้วะ ว e okay. ันเะมื่อไงอยู่ไฮมีดังเสื้อเจอในเขาอะเพราะว่าวันเมื่อไงเขามีดังเสื้อเจอเนอรลองตั้งอันเ่าเฮ็ดซังอยู่เนออันเ่าอยู่เขาเปลี่ยนเ่ากินอยู่กวนวันนั้นเพราะว่าเขามีดังเสื้อเจอยางไหเมื่อพุกเมื่อฮอเมื่อหนึ่งมากกว่าเขาก็ต่อติมีดังเสื้อเจอและป้าปนเสียเมื่อไนอ้วงไนหรือไนปีไนกว่าไนก็ไร้ว่าเขากัดแข็งให้ไหมข้ามปนมันไหลนั่นค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อไนเขามีดังเสื้อเจอไนเพราะเมื่อพุกเมื่อฮอปีนาปีเลื่อนมาเขาขึ้นมามุงด้วยขึ้น วันอันปนมานั่นขนาดน้องเมื่อว่าเมื่อซึ่อปีกายปีอ่อนในก็ตอนได้เป็นวันอันมีดังซื้อเจอในขาวายวนนั่นแหละอย่าปปกว่าตื้อเจอจอมลองวันหลังอันเขาคาหุ่นหลังกว่าเกลิดอําไลย่อยก,ก็อย่าไปว้่นไม่เจอบนดาเมื่อนาอันหข้าไปถึงมากค่ะเฮ็ดวันในเฮดีดีสุดเหตแหละคัดเจอกุองกูอันไหนวันเมื่อนาเข้าคาก็ตีหางดีและเมื่อปนมาเข้าคาก็ตีเข้มแลบหางดีในเขาอะ <c oughs> จบพี่นอ้องของอไรใจเด้ผมพูดคณะค่ะอ่านเนี่ยเราคายแห้งใจด้ีๆค่ะกำเนินแล้เดี๋ยวมื่อไงกว่าในก็อยู่แค่เดมี่วิดีโออันคึกคือเข้มๆอันตีตีปันแห้งใจอ,อ่าแห้งตัวแห้งใจหลายลงหลายอันนั่นค่ะเนาะมาพบทกันแทงไหนค่ะเนาะย้อนเบอร์จะไหนแลแ้แค่ต่อเปิดสืบปันแห้งด้วยแทงตอนดีมาไหนค่ะปุ่นนะวันมื่อไงก็ปันแห้งใจกูก็ค่ะม้อนม้อนค่ะเมื่อส่งค่ะ